Mad Max Beyond Thunderdome คือภาพยนตร์แอคชั่นดิสโตเปียปิดไตรภาคจากประเทศออสเตรเลียที่จะมีเนื้อหาของการสะท้อนความรุนแรงบนท้องถนนและสงครามการแย่งชิงน้ำมันในอนาคตออกมาได้อย่างน่าสนใจซึ่งในภาคนี้ก็จะเป็นภาคที่ทิ้งห่างจากช่วงภาคที่สองมาพอสมควรเพื่อเปิดโอกาสให้เนื้อเรื่องพาผู้ชมออกไปสำรวจบรรยากาศใหม่ๆในดินแดนรกร้างดูบ้างนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ Mad Max Beyond Thunderdome ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจและคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญหากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับทรงผมของ Anti Entity ในภาพยนตร์เราจะสังเกตเห็นได้แบบชัดเจนเลยว่าทรงผมของ Anti Entity จะเป็นผมสีขาวที่ยาวสลวยและเธอก็ยังเลือกที่จะเปิดหน้าผากของตัวเองขึ้นมาแบบชัดๆซึ่งก็แน่นอนว่านั้นก็จะไม่ถือว่าเป็นทรงผมจริงๆของนักร้องและนักแสดงชื่อดังผู้เข้ามารับบทอย่างทีน่าเทอร์เนอร์แต่อย่างใดแต่เธอจะต้องโกนหัวเพื่อสวมวิกสีขาวที่ทีมงานเตรียมเอาไว้ให้ต่างหากเนื่องจากในตอนแรกวิกนั้นไม่ลงล็อกกับศีรษะของเธอสักทีแต่ทางนักร้องสาวก็ไม่ได้มีปัญหากับวิธีการนี้แต่อย่างใด
For those who took him, no mercy.
วงล้อมรณะ สำหรับวงล้อมรณะในการตัดสินโทษที่บัตเทอร์ทาวน์หากเราลองหยุดภาพแล้วออกมาดูบทลงโทษดีๆเราก็จะพบได้ว่ามันจะมีแต่บทลงโทษซึ่งเต็มไปด้วยความรุนแรงแทบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการตัดแขนขาทางเลือกแบบตามใจ Anti Entity ความตายที่ไม่มีใครรู้ว่าเหยื่อจะตายด้วยวิธีไหนถูกยึดทรัพย์ถูกเอาไปปล่อยที่หลุมทรายดูดทำงานใช้แรงงานอย่างหนักจำคุกตลอดชีวิตคล้ายกับค่ายกักกันแต่จะถูกขังลืมแน่นอนหมุนอีกครั้งเพื่อหาเงื่อนไขใหม่ Underworld หรือถูกส่งไปอยู่ใต้ดินซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถูกขังหรือถูกใช้แรงงานต่อและทางเลือกสุดท้ายอย่างการพ้นผิดที่ถือว่าอาจจะไม่ได้รับอิสรภาพกลับมาจริงๆก็เป็นได้ Iron Bar Bazi แมวเก้าชีวิต สำหรับตัวร้ายที่มีดีไซน์โดดเด่นที่สุดในภาคนี้อย่าง Iron Bar Bazi ทางผู้กำกับก็จะตั้งใจนำเสนอเรื่องราวของเขาให้มีลักษณะเหมือนสำนวนแมวเก้าชีวิตที่ไม่สามารถตายลงไปง่ายๆเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง รอดชีวิตจากการตกจากที่สูงระหว่างการต่อสู้ออดิชั่นของแม็กในตอนต้นเรื่อง สอง รอดชีวิตจากการถูกมาสเตอร์ตีหัวด้วยท่อ สาม ถูกสกรูลูสกระแทกลงไปในแอ่งของเสียของหมูแต่ก็รอดออกมาได้ สี่ รอดชีวิตมาได้อีกครั้งเมื่อรถไฟของมาสเตอร์ชนเข้ากับรถของเขาระหว่างการไล่ล่ารถไฟ ห้า รอดชีวิตจากการตกรถไฟเมื่อตัวละครสกายเฟชตัดท่อบนรถไฟที่แขวนเขาอยู่อย่างไรก็ตามไอรอนบาร์ก็จะถูกฆ่าตายจนได้ในชีวิตที่หกเมื่อแม็กขับรถเข้ามาชนเขาในช่วงท้ายเรื่องแถมชื่อของเขาก็จะถูกตั้งตามนักการเมืองชาวออสเตรเลียชื่อดังในยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ อย่างวิลสันไอรอนบาร์ทักกีซึ่งได้รับฉายานี้เพราะเขาถูกตั้งข้อหาจากการใช้แท่งเหล็กทุบตีชายชาวอบอริจินจนได้รับบาดเจ็บอีกด้วย ร่างกายของแม็กไม่เหมือนเดิม หลังจากที่เดินทางในดินแดนอันรกร้างมาอย่างยาวนาน เราก็จะสามารถสังเกตเห็นได้เลย ว่าร่างกายของแม็กจะทรุดโทรมลงไป และไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เริ่มตั้งแต่ตาซ้ายที่จะมีบาดแผล และรูม่านตาที่ขยายมากขึ้น เนื่องจากเขาได้รับอุบัติเหตุจากการถูกเวสไล่ล่าในภาพยนตร์ภาคที่แล้ว ส่วนสภาพร่างกายในส่วนอื่นๆ แม็กก็จะยังคงรักษาสุขภาพเอาไว้อย่างดีพอประมาณ แม้ว่าจะขาดสารอาหาร รวมไปถึงยกเว้นขาซ้ายที่ยังไม่สมบูรณ์ จากอาการบาดเจ็บที่สืบเนื่องมาจากภาคแรกชื่อที่ถูกพูดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในภาพยนตร์ภาคนี้ ชื่อของแม็กก็จะยังคงถูกนำเสนอด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา อย่างการที่มันจะถูกพูดออกมาในเรื่องแค่ครั้งเดียว ในตอนที่ Master Blaster ถามเขาใน Underworld ว่าเขาเป็นใคร ซึ่งเขาจะบอกไปแค่ว่า มี Max เท่านั้น ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นเอกลักษณ์ของภาพยนตร์ในภาคต่อๆไป ที่ Max จะบอกชื่อของตัวเองออกมาแค่ครั้งเดียว และจะบอกในช่วงเวลาสำคัญเท่านั้นอีกด้วย
Who you?
Me, Max.
แรงบันดาลใจดั้งเดิมในภาคนี้ แต่เดิมนั้นภาพยนตร์ Mad Max จะถูกกำหนดให้จบลงไปแล้ว ตั้งแต่ในภาคที่ สอง เนื่องจากนักแสดงอย่างเมลกิฟสันอยากไปพัฒนาผลงานเรื่อง Lord of the Flies ที่จะนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มชนเผ่าเด็กในวันสิ้นโลก ซึ่งถูกค้นพบโดยผู้ใหญ่ที่รอดชีวิตมาได้ แต่ท้ายสุดแล้วเส้นเรื่องนี้ก็ได้ถูกนำมารวมกันใน Mad Max เนื่องจากจอร์จมิลเลอร์เข้าไปแนะนำให้เมลกิฟสันปรับรายละเอียดให้แม็กเป็นผู้ใหญ่ที่จะเดินทางไปเจอกับเด็กๆแทน ส่วนต้นฉบับบทดั้งเดิมที่เมลกิฟสันอยากทำท้ายสุดแล้วก็จะถูกส่งต่อไปเป็นภาพยนตร์ Lord of the Flies ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ของแฮร์รี่ฮุกแทน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ภาวะโลกเสื่อมเกิดจากอะไรกันแน่ แม้ว่าผู้ชมหลายๆคนจะคาดเดาว่าโลกของ Mad Max น่าจะเกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่ สาม ไปแล้ว แต่ทางจอร์จมิลเลอร์จะออกมาให้สัมภาษณ์ในตอนก่อนทำภาคนี้ ว่าแม้ว่าโลกในภาพยนตร์จะถูกเซตอยู่หลังจากการล่มสลายของระบบสังคม การเมืองหรือเศรษฐกิจทว่ามันจะไม่ได้มาจากสงครามโลกครั้งที่ สาม อย่างแน่นอน ก่อนที่จะมีการอธิบายผ่านตัวละครดรดิลกูดใน Beyond Thunderdome ว่าโลกของเราจะผ่านช่วงเวลาสงครามจนทำให้ทุกอย่างล่มสลายมาแล้วทว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสงครามโลก แต่จะเป็นสงครามแบบอื่นๆ ที่กระจายไปทั่วทุกที่มากกว่า ทั้งการชิงทรัพยากรและน้ำมัน
Fighting leads to killing, and killing gets to warring.
ชุดเกราะสุดหนักอึ้งของ Anti Entity สำหรับชุดเกราะแบบเดรสของ Anti Entity ที่คล้ายกับเกราะอ่อนของอัศวินในยุคกลาง ซึ่งนักแสดงอย่างทีน่าเทอร์เนอร์จะต้องสวมใส่ตลอดทั้งเรื่องนั้น น้ำหนักของมันก็จะถูกระบุออกมาว่ามีมากถึงราวๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียว แม้ว่าจะดูบางมากๆก็ตาม ยานพาหนะของบัตเทอร์ทาวน์ แต่เดิมนั้นยานพาหนะของบัตเทอร์ทาวน์ส่วนใหญ่ ซึ่งทีมงานออกแบบมาเพื่อรองรับตัวละคร Anti Entity ที่จะต้องมีฉากขับรถในภาพยนตร์ รถทุกคันก็จะถูกออกแบบมาเป็นแบบเกียร์กระปุกทั้งหมดเลย เนื่องจากรถจากภาคก่อนๆส่วนใหญ่จะเป็นระบบนี้อยู่แล้ว และมันจะสอดคล้องกับการใช้งานอย่างหนักหน่วงในตอนถ่ายทำ แต่เนื่องจากนักแสดงอย่างทีน่าเทอร์เนอร์ไม่สามารถขับรถแบบเกียร์กระปุกได้ ทีมงานจึงต้องรื้อระบบและหารถแบบเกียร์ออโต้มาให้นักแสดงใช้งานใหม่หมดเลย ซึ่งมันถือว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวตลอดการถ่ายทำในแฟรนไชส์เลยก็ว่าได้ ฉากที่ถูกลบออกไป ในภาพยนตร์แต่เดิมจะมีฉากที่แม็กนอนอยู่และฝันร้ายถึงภรรยาอย่างเจสซี่และลูกชายอย่างสปรอกที่เสียชีวิตไปแล้วก่อนที่เขาจะร้องไห้รวมไปถึงตระหนักว่าการเดินทางที่ผ่านมาเขาใช้ความรุนแรงกับคนอื่นๆไปเยอะมากๆและเขาก็มีสภาพไม่ต่างจากแก๊งมอเตอร์ไซค์ในภาคแรกที่เขาไปไล่สังหารเลยซึ่งเราจะสามารถไปอ่านฉากนี้ในนิยายของโจนดีวินช์ได้อีกด้วย สถิติการรอดชีวิตของ Auntie Entity สำหรับการรอดชีวิตของตัวละคร Auntie Entity ในตอนท้ายเรื่องนี่ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในแฟรนไชส์ที่ตัวร้ายหลักจะรอดชีวิตออกมาได้นับตั้งแต่ภาคที่หนึ่งที่โทคัตเตอร์ถูกรถบรรทุกชนภาคที่สองที่ลอร์ดฮิวมังกัสก็ตายเพราะรถบรรทุกภาคฟิวรี่โรดที่อิมมอร์ตันโจจะตายเพราะฟูริโอซาส่วนในภาคแยกของฟูริโอซาดิมันทัสก็จะถูกฟูริโอซาจับมาทำปุ๋ยมนุษย์ที่นอนรอความตายไปวันๆกระทั่งเสียชีวิตลงไปในท้ายที่สุดจริงๆซึ่งสาเหตุของการอยู่รอดของ Auntie Entity ก็จะมาจากการที่จอชมิลเลอร์ไม่ได้ต้องการให้เธอเป็นตัวร้ายที่เลวทรามแบบชัดเจนขนาดนั้นแต่จะเป็นคนเฒ่าๆที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกยุคล่มสลายด้วยกฎและเหตุผลที่ make sense มากกว่า
Goodbye, soldier.
อดีตของ Auntie Entity ที่ไม่มีใครรู้สำหรับเรื่องราวในอดีตของ Auntie Entity นี่ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความลับที่ไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนเลยก็ว่าได้ว่าเธอเคยเป็นอะไรมาก่อนในโลกยุคเก่าแต่จากเบาะแสต่างๆเช่นความชอบในเรื่องของดนตรีชนิดที่เธอต้องมีมือแซกโซโฟนอย่างทันทันแทททูคอยเป่าเพลงออกมาอยู่ตลอดในห้องรับรองของเธอนั้นก็ทำให้หลายๆคนคาดเดาว่าเธออาจจะเคยเป็นนักดนตรีหรือนักร้องมาก่อนเพื่ออ้างอิงกับนักแสดงที่มารับบทนี้อย่างทีน่าเทอร์เนอร์ซึ่งโดดเด่นและประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นนักร้องอย่างมากและเธอก็ยังร้องเพลงประกอบให้กับภาพยนตร์อย่างเพลง We Don't Need Another Hero อีกด้วย ชื่อ Auntie Entity แม้ว่าตัวละครของทีน่าเทอร์เนอร์จะถูกกำหนดให้ชื่อ Auntie Entity แต่ในภาพยนตร์ก็จะไม่มีใครเรียกเธอด้วยชื่อเต็มแบบนี้เลยแต่จะเรียกแค่ว่า Auntie เฉยๆเท่านั้น พายุทรายในตอนท้ายของเรื่อง ในช่วงท้ายของเรื่องที่กลุ่มตัวละครจะต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับพายุทรายขนาดใหญ่พายุลูกดังกล่าวที่เราได้เห็นไปก็จะถือว่าเป็นพายุที่เกิดขึ้นจริงๆในทะเลทรายใจกลางประเทศออสเตรเลียแต่ทีมงานก็ยังคงเสี่ยงที่จะเอาอุปกรณ์เข้าไปเก็บภาพมาใช้ในเรื่องแม้ว่าพวกเขาจะต้องหนีออกมาหาที่กำบังในเวลาต่อมาเนื่องจากพายุมันมีระดับที่รุนแรงมากขึ้นก็ตาม ซ่อนนักบินเอาไว้ ในฉากที่แม็กสามารถช่วยให้เจเดเดียและกลุ่มเด็กๆวิ่งไปขึ้นเครื่องบินเพื่อที่จะได้พาบลัสเตอร์มาสเตอร์หนีออกมาจากบัตเตอร์ทาวน์ได้นั้นเราจะสามารถเห็นแสงแฟลชปรากฏออกมาบนที่นั่งของนักบินในเวลาสั้นๆได้ทั้งๆที่จริงๆแล้วในช่วงเวลาดังกล่าวมันไม่น่าจะมีแสงแบบนั้นปรากฏออกมาได้เลยซึ่งนี่จะถือว่าเป็นเทคนิคการซ่อนภาพของนักบินสตันท์แมนที่กำลังขับเครื่องบินอยู่เนื่องจากในฉากนั้นตามเนื้อหาลูกของเจเดเดียจะเป็นตัวละครเด็กที่ขึ้นไปขับอยู่ในห้องเครื่องและก็แน่นอนว่าทีมงานก็คงจะไม่เสี่ยงให้นักแสดงเด็กทำอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนการใช้แสงบังสตันท์แมนแบบนี้จึงเป็นการแก้ไขงานเบื้องต้นแบบง่ายๆนั่นเอง การตายของฟินแมคคู ในฉากที่ตัวละครเด็กอย่างฟินแมคคูซึ่งแม็กได้พบในช่วงท้ายเรื่องถูกทรายดูดลงไปจนเสียชีวิตเราจะสามารถสังเกตเห็นได้เลยว่าตัวละครหญิงที่เป็นเด็กวัยรุ่นอย่างสแวนนานิกส์จะร้องไห้ออกมาซึ่งนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงนิยายเสริมของภาพยนตร์ที่จะมีการเล่าออกมาว่าเธอคือแม่จริงๆของฟินแมคคูนั่นจะหมายความว่าในกลุ่ม The Lost Tribe วัยรุ่นบางคนจะมีความสัมพันธ์กันและให้กำเนิดลูกออกมาเรื่อยๆอีกด้วยโดยแม็กจะถามรายละเอียดนี้ออกมาในนิยายแต่เด็กๆจะเข้าใจกันไปเองว่าพวกเขาสามารถเกิดกันมาเองได้โดยไม่มีพ่อแม่ หอกของสเลก สำหรับตัวละครสเลกที่ปรากฏออกมาในกลุ่ม The Lost Tribe หอกของเขาก็จะถูกสร้างมาจากปืนไรเฟิลคาร์ไบน์ เอ็ม วัน ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งถือว่าเป็นของที่หายากมากๆในยุคของภาพยนตร์แต่ที่แน่ๆเลยก็คือสเลกไม่น่าที่จะรู้ได้อย่างแน่นอนว่านี่คืออาวุธปืนที่เคยถูกใช้ยิงได้มาก่อนเนื่องจากเขาเป็นวัยรุ่นในยุคหลังสงครามที่แทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉากแม็กช่วยเกโคที่ถูกตัดออกไป ในฉากอีกฉากที่ถูกตัดออกไปนั้นก็จะถือว่าเป็นฉากที่แม็กจะเข้าไปช่วยเด็กน้อยอย่างเกโคซึ่งกำลังจะตายเดินขึ้นไปบนเนินทรายในตอนกลางคืนจนเห็นแสงไฟของบัตเทอร์ทาวน์และบอกเขาว่าทุกคนกำลังเดินทางไปที่ Tomorrow Morrow Land ในเวลาอีกไม่นานโดยฉากฉากนี้ก็จะสามารถพบเห็นได้แบบสั้นๆใน เอ็ม วี เพลง We Don't Need Another Hero ของ Tina Turner ได้อีกด้วย Bosun's Pipe ในภาพยนตร์นั้นฉากที่แม็กได้ค้นพบว่าการเป่านกหวีดจะสามารถทำให้ตัวบลาสเตอร์ที่เป็นชายร่างยักษ์ซึ่งเป็นคู่หูของมาสเตอร์เกิดอาการบางอย่างและไม่มีแรงที่จะมาทำร้ายเขานกหวีดที่แม็กใช้นั้นก็จะเป็น Bosun's Pipe หรือท่อเป่าเสียงของกะลาสีที่ยังคงใช้กับกองทัพเรือของอเมริกาในยุคปัจจุบันอีกด้วย หมูใน Underworld ใน Underworld ที่จะมีการใช้ของเสียของหมูมาสร้างเป็นปุ๋ยพลังงานชีวภาพจากการออกแบบของ Master Blaster นั้นในเบื้องหลังนั้นทีมงานก็จะทำการใช้หมูหกร้อยตัวในการถ่ายทำหลังจากคำนวณมาแล้วว่าจะต้องมีหมูจำนวนเท่านี้สำหรับพลังงานในเมืองเล็กๆอย่าง Bartertown แต่ถ้าหากทีมงานไปซื้อหมูมาหกร้อยตัวจริงๆการทำแบบนั้นมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อตลาดหมูในออสเตรเลียได้พวกเขาจึงเลือกที่จะไปเช่าจากเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูตามฟาร์มแทนและทยอยส่งคืนออกไปเมื่อถ่ายทำเสร็จแล้ว โอเปร่าเฮาส์ ในช่วงท้ายของภาพยนตร์ที่กลุ่ม The Lost Tribe ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในเมืองเราจะได้เห็นสถานที่สำคัญของประเทศออสเตรเลียอย่างโอเปร่าเฮาส์ในเมืองซิดนีย์ปรากฏออกมาดีด้วยและตึกรามบ้านช่องก็จะยังคงมีอยู่เหมือนเดิมแม้ว่ามันจะมีสภาพที่เสื่อมโทรมลงไปแล้วก็ตามซึ่งเบาะแสในส่วนนี้ก็จะบอกเราได้ว่าแต่เดิมนั้นในเมืองใหญ่ที่อยู่ตามริมชายทะเลก็จะเคยมีผู้คนหลังยุคสงครามอาศัยอยู่เหมือนกันแต่เนื่องจากมีการปล้นสะดมและมีคนอันตรายอาศัยอยู่เยอะเกินไปผู้คนจึงทยอยย้ายไปอยู่ในดินแดนกลางทะเลทรายซึ่งเป็นภูมิประเทศส่วนกลางของออสเตรเลียที่ไม่ค่อยมีผู้คนอาศัยอยู่แทนจนทำให้เมืองริมทะเลซึ่งถือว่าเป็นจุดอยู่อาศัยหลักของประชากรในประเทศกลายเป็นเมืองร้างในเวลาหลังจากนั้น ช่วงเวลาในภาพยนตร์ของภาคนี้ สำหรับช่วงเวลาของภาพยนตร์ภาคนี้นั้น ทางจอร์จมิลเลอร์ก็จะทำการ set up เอาไว้ ให้มันห่างจากภาคแรกนานมากกว่า ยี่สิบ ปี นั่นมันจึงหมายความว่ามันจะห่างจากภาคที่ สอง สิบห้า ปี ส่วนในภาคที่ สอง จะห่างจากภาคแรก ห้า ปี จนทำให้มีการตีความออกมาได้ว่าในช่วงเวลาของ Beyond Thunderdome จะมีคนที่เกิดขึ้นในยุคหลังอารยธรรมมากขึ้นแล้ว ในขณะที่คนจากยุคเก่าๆจะเหลือน้อยลงไปทุกที หรือไม่ก็แก่ชรามากขึ้นไปหลายคนแล้ว ตัวละครเจเดเดีย สำหรับตัวละครเจเดเดียที่รับบทโดยบรูซ เปนนี่ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกของแฟรนไชส์ที่มีการใช้นักแสดงคนเดิมในบทบาทอีกบทหลังจากที่ตัวบรูซ เปนเคยแสดงเป็นกัปตันไจโรมาแล้วในภาพยนตร์ภาคที่ สอง ซึ่งในอนาคตนั้นฮิวส์คีสเบิร์นที่เคยแสดงเป็นโทคัตเตอร์ในภาคแรกก็จะกลับมาแสดงเป็นอิมมอร์ตันโจในภาค Fury Road อีกรอบเหมือนกันและจะยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่จะได้กลับมารับบทบาทใหม่รวมไปถึงได้แสดงสองบทบาทในภาคเดียวกันอีกด้วย
You! Me? You. It's your lucky day.
หน้าไม้ข้อมือของเวสและอาวุธเก่าๆ ในตอนที่แม็กเดินทางไปยังบัตเทอร์ทาวน์และต้องมอบอาวุธให้กับคนตรวจของนั้นเขาก็จะหยิบหน้าไม้ข้อมือของเวสจากภาพยนตร์ภาคที่สองออกมาวางบนโต๊ะด้วยซึ่งมันก็คืออาวุธที่แม็กได้มาจากการเอาชนะวายร้ายวิปริตตัวนี้แถมยังมีเมาเซอร์ ซี เก้าสิบหก ที่เขาได้มาจากบับบ้าซิเนตีตัวร้ายที่เขาสอยทิ้งไปในภาคแรกอีกด้วย พื้นรองเท้าของแม็กซ์สำหรับรองเท้าของแม็กซ์ที่เขาทำการ modify ให้ใช้งานใหม่ได้หลังจากผ่านการเดินทางมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าพื้นรองเท้าของเขาจะทำมาจากดอกยางล้อรถยนต์รีไซเคิลซึ่งจะเห็นได้แบบชัดเจนในตอนที่เขากำลังวิ่งหนีทรายดูดและมันก็ดูสมเหตุสมผลมากๆกับการใช้วัสดุนี้เนื่องจากเขาต้องเดินทางเยอะและดอกยางของล้อรถก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานอยู่แล้ว โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริงและสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์ Mad Max Beyond Thunderdome ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคปิดไตรภาคที่ยังคงเอกลักษณ์ในการนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนเดิมแม้ว่าจะมีการลดทอนฉากแอคชั่นลงไปบ้างเพื่อเน้นและนำเสนอการสำรวจโลกมากขึ้นและเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Mad Max Beyond Thunderdome ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ